เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันเห็นปลาทำนายว่าช่วงนี้จะมีโชคลาภเงินทองผ่านเข้ามาทำให้คุณยิ้มไม่หุบ โชคลาภจะมาจากเพศตรงข้ามที่เป็นคนรักของคุณ หากคิดจะเสี่ยงโชคก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี เพราะคุณมีแววว่าจะได้ลาภก้อนโตเลยทีเดียว สำหรับเรื่องสุขภาพบอกเลยถือว่าดี ไม่มีเจ็บไม่มีป่วย คุณจะพบกับความสุขและโชคลาภในระยะนี้อย่างแน่นอน ซึ่งโชคลาภจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนและขนาดของปลาที่เราจับได้ ความรักคนโสดคุณจะมีโอกาสได้พบเจอผู้คนมากมาย อาจได้เจอคนที่ชอบ หรือไม่แน่ตอนนี้อาจมีคนที่เขากำลังแอบชอบคุณอยู่ด้วยเช่นกัน ส่วนคนมีคู่ให้ระวังโดนแทงข้างหลังจากเพื่อนสนิทที่เข้ามาตีท้ายครัว อย่าไว้ใจเป็นอันขาดเพราะคู่ของคุณอาจมีเผลอหรือวอกแวกไปกับสิ่งยั่วเย้าเอาง่ายๆ ดวงการเงินการงานการเงินในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากในการรับทรัพย์ แต่ก็ต้องคอยระวังอย่าใช้เงินเกินตัวสำหรับเรื่องการงานคุณจะมีโอกาสและลู่ทางดีๆในการต่อยอดความสำเร็จของคุณในงานและการทำธุรกิจต่างๆ ทุกอย่างที่คุณทำจะประสบความสำเร็จตามที่คุณมุ่งหวังไว้ เลขมงคลให้โชค สองแปด สามแปด ห้าแปด และ ห้าแปดแปด ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ